สลัดเมฆแผ่วพลิ้วปลิวว่ายฟ้า กรุ่นกลิ่นราชาวดีพรามสีขาว เสมือนหนึ่งสัญลักษณ์แห่งพวกเรา จักแน่นหนาว
หลักสูตรเทคนิคการแพทย์สำนักวิชาสหเวชศาสตร์และสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้จัดตั้งขึ้นพร้อมกับการเริ่มวางแผนด้านการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ในปีพุทธศักราช 2538 โดยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการจัดตั้งระบบวิทยาศาสตร์สุขภาพ และเปิดดำเนินการให้มีการเรียนการสอนในปีพุทธศักราช 2541 ซึ่งเป็นการเปิดรับนักศึกษารุ่นแรกของมหาวิทยาลัย ซึ่งขณะนั้นเทคนิคการแพทย์นับเป็นสาขาขาดแคลนและไม่มีการเรียนการสอนในสถาบันอุดมศึกษาอื่นในภาคใต้ หลักสูตรเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จึงเป็นหลักสูตรที่เปิดสอนสาขาวิชาเทคนิคการแพทย์แห่งแรกของภาคใต้ จนถึงวันนี้เทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันได้เปิดหลักสูตรตั้งแต่ปริญญาตรีถึงปริญญาเอก โดยเน้นการเรียนการสอนและการวิจัยทางด้านเทคนิคการแพทย์ และทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ แบ่งเป็น ระดับปริญญาตรี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต เทคนิคการแพทย์ ระดับปริญญาโท หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาชีวเวชศาสตร์ และระดับปริญญาเอก หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาชีวเวชศาสตร์ นับตั้งแต่เปิดการเรียนการสอนในปีพุทธศักราช 2541 จนถึงปีพุทธศักราช 2554 มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทั้งสิ้น 11 รุ่น จำนวน 579 คน และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ตั้งแต่เริ่มเปิดรับนักศึกษาในปีพุทธศักราช 2547 ถึงปีการศึกษา 2554 จำนวน 4 คน ส่วนระดับปริญญาเอกมีผู้กำลังศึกษาอยู่ในสาขาชีวเวชศาสตร์จำนวน 4 คน ด้านความร่วมมือทางวิชาการและงานวิจัย หลักสูตรเทคนิคการแพทย์มีความร่วมมือทางวิชาการ แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ งานวิจัย ตลอดจนการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและบุคลากรกับสถาบันชั้นนำ ทั้งสถาบันชั้นนำในประเทศและต่างประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศอาเซียนอย่างต่อเนื่อง การผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเป็นนักเทคนิคการแพทย์ที่เอื้อประโยชน์ต่อสังคมได้นั้น อาจารย์คือส่วนสำคัญ ปัจจุบันหลักสูตรเทคนิคการแพทย์มีคณาจารย์ประจำหลักสูตร 19 ท่าน 90% เป็นอาจารย์ที่จบการศึกษาระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยชั้นนำ และยังมีอาจารย์ที่ลาศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกอยู่ในขณะนี้อีกหนึ่งท่าน สำนักวิชาสหเวชศาสตร์และสาธารณสุขศาสตร์โดยหลักสูตรเทคนิคการแพทย์ได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการเชิงกลยุทธ์ของมหาวิทยาลัยมาโดยตลอด ในด้านการผลิตบัณฑิตมีการสนับสนุนให้นักศึกษาทำโครงการจัดกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี เช่น วันเทคนิคการแพทย์ไทย การจัดพิธีไหว้ครู กีฬาเทคนิคการแพทย์ การจัดสวนราชาวดี ซึ่งเป็นดอกไม้สัญลักษณ์วิชาชีพเทคนิคการแพทย์ นอกจากนี้ยังได้มีการบูรณาการการเรียนการสอนกับการบริการวิชาการ เช่น ในโครงการเทคนิคการแพทย์วลัยลักษณ์เพื่อชุมชน เพื่อให้นักศึกษามีทักษะด้านวิชาชีพ การบริการวิชาการ และด้านการวิจัย รวมถึงการเผยแพร่ความรู้ทางด้านสุขภาพให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น ด้านการวิจัย หลักสูตรเทคนิคการแพทย์ได้รับการสนับสนุนการทำวิจัยจากสถาบันวิจัยและพัฒนา โดยมีทุนสนับสนุนการทำโครงงานของนักศึกษาในระดับปริญญาตรี ในรายวิชาภาคนิพนธ์ ส่วนในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก มีทุนเชื่อมโยงบัณฑิตศึกษา เพื่อใช้ดำเนินงานวิจัย และนำไปสู่การนำเสนอผลงานทางวิชาการ อีกทั้งมีการจัดตั้งหน่วยวิจัยชีวเวชศาสตร์ เพื่อการศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์พื้นฐานทางการแพทย์ อันจะก่อประโยชน์ทางการพัฒนางานวิจัย เพื่อใช้ในการวินิจฉัย การป้องกันโรค และส่งเสริมให้เกิดการประยุกต์ใช้องค์ความรู้ดังกล่าวต่อการดูแลสุขภาพ ด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม หลักสูตรเทคนิคการแพทย์ได้มีกิจกรรมส่งเสริมให้นักศึกษา มีส่วนร่วมด้านศิลปวัฒนธรรม ตลอดจนวันสำคัญทางศาสนา ตลอดระยะเวลา 15 ปีที่ผ่านมา หลักสูตรเทคนิคการแพทย์ สำนักวิชาสหเวชศาสตร์และสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ได้เป็นแหล่งฝึกฝนและผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ เป็นนักเทคนิคการแพทย์ที่สามารถปฏิบัติงานและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ตามวิสัยทัศน์ของหลักสูตร
ณ ปัจจุบันบัณฑิตของเราก็ไปประจำตามโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลประจำจังหวัด โรงพยาบาลชุมชน ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนนักเทคนิคการแพทย์ในภาคใต้ได้เป็นอย่างดียิ่ง และในอนาคตอันใกล้นี้เราก็ยังมีการพัฒนาเพื่อเตรียมพร้อมบัณฑิตให้ก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน การเตรียมในเรื่องของภาษาทั้งภาษาอังกฤษและภาษาในประเทศเพื่อนบ้านของเรา และนอกจากนี้เราก็ยังไม่ทิ้งนโยบายในเรื่องของการที่จะพัฒนาบัณฑิตลงสู่สังคม เพื่อดูแลสุขภาพของประชาชน รวมทั้งการก้าวเข้าสู่สากล โดยการที่มีความร่วมมือกับประเทศในทางสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย และก็ประเทศทางยุโรป อันนี้ก็จะเป็นการพัฒนาในส่วนของหลักสูตรเทคนิคการแพทย์ของเรา เพื่อผลิตบัณฑิตรับใช้ประชาชน และก็มีการก้าวเข้าสู่ สากลยิ่งขึ้น
หลักสูตรเทคนิคการแพทย์มีความมุ่งหวังในการดำเนินการวิจัย สร้างองค์ความรู้ทางวิชาการ รักษามาตรฐานวิชาชีพ ตลอดจนให้บริการวิชาการทางด้านสุขภาพแก่สังคม โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ตอนบน ให้อยู่ในระดับที่ดีที่สุด และจะเป็นผู้นำในการให้การศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ของประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้